สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับเริ่มที่ IOC รับรองประธานโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนใหม่และก็สามารถดำเนินการทำงานได้ทันทีครับ วันนี้นะครับที่ห้องประชุม 1 ชั้น 2 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีการประชุมคณะกรรมการกีฬามวยโดยมีนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนใหม่โดยก่อนงานจะเริ่มขึ้นทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาได้แสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลนะครับที่ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานโอลิมปิกไทยคนใหม่ หลังจากการประชุมนะครับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนใหม่ได้กล่าวถึงการร้องเรียนจากทีมผู้สมัครฝ่ายตรงข้ามไปทาง IOC คณะกรรมการโอลิมปิกสากลเรื่องการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่เป็นธรรมหรือมีข้อกังขา และทางคณะกรรมการโอลิมปิกชุดใหม่ได้รับการเลือกตั้งเสร็จสิ้นตามธรรมนูญโอลิมปิกไทยสามารถเริ่มงานได้ทันที และได้ทำจดหมายอธิบายไปทาง IOC ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันเลือกตั้งและวันนี้ทาง IOC ได้ทำจดหมายตอบมาแล้วว่า IOC เข้าใจในคำอธิบายของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะปัญหาเรื่องนักกีฬาโอลิมปิก2คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ไม่มีผลอะไรต่อการเลือกตั้ง ซึ่งทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากลบอกอีกว่าพร้อมที่จะทำงานร่วมกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยชุดนี้อย่างใกล้ชิดซึ่งทุกอย่างบ่งบอกในตัวอยู่แล้วว่าทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยครับสามารถเดินหน้าทำงานต่อไปได้ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล IOC Member ที่มีส่วนช่วยในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนนโยบายที่ได้ ตั้งไว้ถึงเรื่องเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาทีมชาติในการเก็บตัวและเงินรางวัลของนักกีฬาทีมชาติในการแข่งขันมหกรรมกีฬาต่างๆโดยในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงและค่าอาหารในการเก็บตัวทีมชาติ600 บาทเป็นเวลานานกว่า 15 ปีไม่เคยเปลี่ยนแปลงซึ่งท่านรัฐมนตรีก็รับทราบถึงปัญหาดีและต้องชื่นชมว่ารัฐมนตรีนั้นเป็นคนกีฬาอย่างแท้จริง ก็ฟังก็เข้าใจครับสามารถสั่งการได้ทันทีเรื่องเบี้ยเลี้ยงกับเงินรางวัลที่ต้องขึ้นตามสัดส่วน ของมหกรรมกีฬาอาจได้รับการอนุมัติในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพซึ่งทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยจะทำหนังสือไปถึงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างเป็นทางการต่อไปในเร็ววันนี้ครับ